โรงพยาบาลตำรวจซวยแล้ว ราชทัณฑ์โบยปมทักษิณอ้างทำตามผลวินิจฉัยแพทย์หลังกมส.ไล่บี้งานนี้ตัวใครตัวมันต้องมีคนติดคุกจากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่3สิงหาคมนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ได้มีการออกมาแจ้งว่าไม่หวั่นพร้อมที่จะชี้แจงปปช.ทุกประเด็นหลังกมส.มีการลุยยื่นสอบกรณีทักษิณได้สิทธิ์ VIP นอนรักษาตัวชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจยาว 120 วันทั้งที่ไม่ถึงขั้นป่วยวิกฤตจากกรณีค่ะที่คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือว่ากสม.โดยนายวสันต์ไพหลีกลี้กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติและนายภานุวัฒน์ทองสุขที่ปรึกษาสำนักงานคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติมีการแถลงข่าวเด่นประจำสัปดาห์ครั้งที่ 26/2567 โดยมีวาระสำคัญค่ะก็คือมีการขอให้ตรวจสอบกรณีนายทักษิณชินวัตรได้รับสิทธิรักษาพยาบาลดีกว่าผู้ต้องขังรายอื่นโดยระบุว่าเรือนจำพิเศษกรุงเทพและโรงพยาบาลตำรวจมีการเลือกปฏิบัติและได้มีการส่งข้อมูลให้ปปช.ดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวันที่2สิงหาคมผู้สื่อข่าว Daily News ค่ะได้รับการเปิดเผยจากนายสหการเพชรนรินทร์อธิบดีกรมราชทัณฑ์ว่าเบื้องต้นตนได้รับทราบประเด็นดังกล่าวบ้างแล้วแต่ยังไม่ทราบรายละเอียดลึกๆส่วนขั้นตอนของกรมราชทัณฑ์นั้นถ้าผู้ร้องมีการส่งเรื่องไปยังสำนักงานปปช.แรกเริ่มก็จะเป็นกระบวนการของปปช.ที่จะต้องตรวจสอบก่อนขณะที่ในส่วนของกรมราชทัณฑ์พร้อมที่จะเข้าไปให้ข้อมูลสนับสนุนและชี้แจงทุกประเด็นที่ปปช.เรียกสอบถามแต่เราก็จะเตรียมข้อมูลให้ครบถ้วนส่วนกรณีที่ผู้ร้องได้มีการร้องเรียนเรื่องการส่งตัวผู้ต้องขังออกรักษาตัวนอกเรือนจำเป็นเวลานานเกิน30วัน60วันและ120วันโดยมีผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพทำหนังสือขอความเห็นชอบตามลำดับชั้นของผู้บริหารจนเป็นเหตุให้นายทักษิณนอนรักษาอาการป่วยนอกเรือนจำได้เป็นระยะเวลานานเกินไปรวมถึงมีอาการวิกฤตทุกวันถึงขั้นไม่ส่งตัวนอนห้องฉุกเฉินแต่กลับอยู่ในห้องพิเศษชั้น 14 นั้นตนขอเรียนว่าหลักในการพิจารณาสำหรับการปฏิบัติต่อผู้ต้องขังที่มีอาการป่วยตามพรบราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 เรื่องกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. 2563 มีเจตจำนงว่าการเห็นชอบให้ผู้ต้องขังรักษาตัวเกิน 30 วัน 60 วัน และเกินกว่า 120 วันจะเป็นการพิจารณาโดยนำเอาข้อมูลทางการแพทย์มาใช้ประกอบอีกทั้งหากราชทัณฑ์จะพิจารณาเป็นอย่างอื่นได้ถ้าความเห็นของแพทย์เห็นว่าผู้ต้องขังรายนี้มีความเจ็บป่วยที่จำเป็นจะต้องรักษาและอยู่ในความดูแลของแพทย์โดยใกล้ชิดต่อไป ดังนั้นกรณีที่เราอนุมัติให้อดีตนายกได้นอนรักษาตัวภายนอกเรือนจำตามระยะเวลาดังกล่าว จึงมาจากการใช้ความเห็นของแพทย์ในการพิจารณานายสหการกล่าวอีกว่ากรมราชทัณฑ์ไม่มีความกังวลใจใดๆที่จะต้องชี้แจงข้อมูลข้อเท็จจริงต่อปปช.เรายังยืนยันเหมือนเดิมว่าการที่เราจะนำผู้ต้องขังคนใดไปรักษาตัวภายนอกเรือนจำก็ขึ้นอยู่กับสุขภาพร่างกายของผู้ต้องราชทัณฑ์ในช่วงนั้นถ้าเกินกว่าศักยภาพที่เรือนจำจะให้การดูแลรักษาได้ก็มีความจำเป็นจะต้องส่งรักษายังสถานพยาบาลที่มีความพร้อมและมีศักยภาพสูงเนื่องจากเราคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสำคัญเป็นมาตรการขั้นพื้นฐานที่ราชทัณฑ์ต้องให้การดูแลเรื่องความปลอดภัยและความมั่นคงให้กับผู้ต้องราชทัณฑ์ทุกรายโดยเท่าเทียมกันโดยหากถ้าย้อนไปก่อนหน้านี้ค่ะก็จะพบว่าโรงพยาบาลตำรวจในฐานะทีมแพทย์ที่ดูแลแล้วก็รักษานายทักษิณโดยตรงนั้นมักจะพยายามค่ะที่จะปัดชี้แจงอาการป่วยของนายทักษิณโดยก็จะอ้างเรื่องของสิทธิส่วนบุคคลของผู้ป่วยมาโดยตลอดและก็จะมีการปัดโยนให้กับทางราชทัณฑ์เป็นคนชี้แจงเสมอๆซึ่งความเคลื่อนไหวค่ะที่ผ่านมาของโรงพยาบาลตำรวจก็เช่นเมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเคยมีการเปิดเผยถึงกรณีที่นางสาวแพทองธารชินวัตรบุตรสาวของนายทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่ขณะนั้นมีการพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจหลังจากถูกย้ายตัวมาจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ตั้งแต่วันที่ 23 สิงหาคม ปีพ.ศ. 2566 ว่าบิดาได้เข้ารับการผ่าตัดโดยพลตำรวจโทโสพลรัตน์ค่ะมีการกล่าวยืนยันว่านายทักษิณเข้ารับการผ่าตัดจริงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาสาเหตุที่ต้องผ่าตัดมีจากหลายอาการหลายสาเหตุแต่ขณะนี้ขอยืนยันว่าอาการอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วและกำลังดีขึ้นตามลำดับเมื่อถามย้ำว่าผ่าตัดด้วยอาการใดเป็นพิเศษหรือไม่พลตำรวจโทโสพลรัตน์กล่าวเพียงว่าหลายอาการตอนนี้ปลอดภัยแล้วและก็ยังมีเหตุการณ์ที่นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจมีการเดินหนีนักข่าวไม่ตอบอาการของนายทักษิณและก็มีการโยนให้กับกรมราชทัณฑ์เป็นผู้ตอบและหลังจากนั้นค่ะต่อมาก็ถูกกดดันค่ะโดยกลุ่มเครือข่ายนักศึกษาประชาชนปฏิรูปประเทศไทยหรือว่าคปท.มีการยื่นหนังสือค่ะถึงแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจมีการเรียกร้องให้รักษาจรรยาบรรณแพทย์และก็ความยุติธรรมโดยการทำความเห็นอย่างตรงไปตรงมากับราชทัณฑ์เรื่องของอาการป่วยนายทักษิณทำให้พันตำรวจเอกหญิงสิริกุลศรีสง่าโฆษกโรงพยาบาลตำรวจค่ะก็ออกมาปฏิเสธที่จะเปิดเผยอาการป่วยของนายทักษิณชินวัตรในฐานะนักโทษที่พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจใกล้จะครบ 120 วัน โดยระบุว่าอาการป่วยของคนไข้เป็นสิทธิส่วนบุคคล ไม่สามารถเปิดเผยหรือให้ข้อมูลกับบุคคลอื่นที่ไม่ใช่ญาติในครอบครัว หรือเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้ เรียกว่างานนี้ค่ะ โรงพยาบาลตำรวจอาจจะงานเข้าเต็มๆ เมื่อราชทัณฑ์ค่ะมีการโยนโบยมาแบบนี้ตัวใครตัวมัน และจะต้องมีคนติดคุกอย่างที่คุณนิพิฏฐ์พูดไว้จริงหรือไม่ และเป็นใครจะต้องติดตามกันค่ะ